สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวศรีสุภาศรีโสพลค่ะ รหัสนักศึกษา หก สาม ห้า หนึ่ง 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 ห้า สอง สอง หนึ่ง ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวคชามาสมมาก่อนรหัสนักศึกษา หก สาม ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง เจ็ด หก ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาพูดคุยกันในเรื่องความเสี่ยงในการดำเนินธุรกิจของธุรกิจ STARBUCKS นะคะ ธุรกิจ STARBUCKS เป็นหนึ่งแห่ง concept store นะคะสำหรับ chain ร้านกาแฟระดับโลกอย่าง STARBUCKS นะคะ ซึ่งเข้ามาเปิดวัฒนธรรมกาแฟในประเทศไทยนะคะ ถึง ยี่สิบสอง ปีแล้วค่ะ ซึ่งผ่านมาซึ่งที่ผ่านมานะคะ STARBUCKS นะคะ มีความโดดเด่นอย่างมากในการขยายช่องทาง ในการขายพื้นที่ศูนย์การค้านะคะ ร้านเดี่ยว อาคารสำนักงาน ซึ่งมีการสร้างอัตลักษณ์ หรือ concept store นะคะ ผ่านโทนของสังคมค่ะ สิ่งแวดล้อมและวัฒนธรรมค่ะ ซึ่งหลายแห่งนะคะในในไทยนะคะ ติดอันดับสาขาที่สวยที่สุดด้วยนะคะ แต่ในขณะที่ชื่อของ STARBUCKS นะคะ เป็นร้านกาแฟระดับโลกจึงมีราคาที่ค่อนข้างที่จะสูงค่ะ หากเปรียบเทียบกับร้านกาแฟในท้องตลาดของไทยนะคะ คนไทยส่วนใหญ่นะคะ จึงเลือกทานกาแฟที่อื่นมากกว่าทำให้ STARBUCKS นะคะ มีฐานลูกค้าที่ลดน้อยลงค่ะ
แนวทางการแก้ไขปัญหาความเสี่ยงของ STARBUCKS นะคะ ก็คือ หนึ่ง ขยายสาขาเพื่อให้คนไทยรู้จัก STARBUCKS มากขึ้น และก็เพิ่มยอดขายให้แต่ละสาขาค่ะ สอง มีการจัดโปรโมชั่นให้กับลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่นะคะ เพื่อรักษาฐานของลูกค้าเก่าค่ะ สาม มีการจับมือกับช่องทาง Delivery นะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าค่ะ สี่ ออกแบบบรรยากาศภายในร้านนะคะ ให้รู้สึกอบอุ่นปลอดภัยเหมือนอยู่บ้านของตัวเองนะคะ เพื่อดึงดูดลูกค้าค่ะ ห้า จัดตั้งไดรฟ์ทรูนะคะ เพื่อตอบโจทย์ความสะดวกของคนที่เดินทางแวะซื้อนะคะ ทั้งหมดที่เราได้กล่าวมานั้นนะคะ ก็คือปัจจัยความเสี่ยงและแนวทางการแก้ไขปัญหาของ STARBUCKS ค่ะ พวกเราขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ